ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อครับเดิม ตอนนี้ผมก็ยังอยู่หน้าบ้านลุงพลครับอืมดูบรรยากาศตอนเย็นนะครับ <laughs> อันนี้คนก็เริ่มกลับกันหมดแล้วครับ แม่ค้าเริ่มทยอยกลับกันแล้วครับ ตอนนี้ก็เหลือพี่ YouTube หลายๆคนครับมีเหลือก็มีพี่จิมมี่นะครับ นั่งเฝ้า รออย่างนั้นครับ เข้าประตู นี่ประตูครับร้านค้าก็ ปิด ปิดกันแล้วครับวันนี้ วันนี้ปิดแต่หัวค่ำครับไม่มันไม่ได้ปิดหรอกคือมันไม่มี อ่า คนเขาเริ่มกลับ วันนี้เป็นวันทำงานด้วยครับ อืม ดูบรรยากาศตอนเย็นนะครับ ยามเย็นที่หน้าบ้านลุงพลเด้อครับ เด้อ เออ อ่าขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมมาติดตามมากดไลค์กดหยังให้ผมครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือว่า อันนี้ก็คือ ป้าแมวครับ เออแต่ป้าแมว ขายไปเลยเนี่ยวันนี้ป้าแมว
ไม่ได้ขายอะไรคะตอนนี้ไปเต่างอยเพิ่งมา
ทำไมไม่ขายนะครับ ฮะ
ไปเต่างอยมาเอ้ยเจ้านี่เจ้า เจ้าอยู่นี่
ไปเพลอมาป้าแมว
ไปเต่างอย
บอกไปซื้อของหรือเปล่าครับ
ไปซื้อของแล้วก็หลายอย่างไปธุระนิดหน่อย
ครับ เราครับ
เดี๋ยว แมวจะขึ้นมาแล้ว
หืม
แมวจะขึ้นมาแล้ว
อ๋อแมวจะขึ้นมาแล้วผมก็จะลงไป <laughs> ป้าแมวมาอยู่บ่มื้ออื่น
มาจ้ะ
จ้าอันนี้ก็คือป้าแมวนะครับ
อ่าพรุ่งนี้มาอีก
เอฟซี ลุงพลมาตั้งแต่วันแรกเลยครับ
<laughs> จ้า
มาก้อนหมอปลามาเธอแรกอีกเห็นปะ <laughs> เพราะว่ารู้สึกว่าตอนนั้นผมไลฟ์อัน ไอ้ Facebook พอตอนนั้นผมยังบ่มีบ่มีช่อง YouTube เฮ็ดบ่เป็นสมัยนั้น
โอ้โอ้ตอนนั้น
อืมตอนนั้นเฮ็ดบ่เป็นพอผมไลฟ์ไปให้ก็เห็นป้าแมวเฮ็ดกับพงกับข้าวอยู่ทางนั้นเนาะศาลาผมก็ถ่ายรูปกับหมอปลาอยู่แต่ว่าเห็นป้าแมว
อืม
ป้าแมวก็มาตลอดนะครับเด้อเพิ่นจะมาแบบอยู่นี่ประจำเลย
ตลอดมาทุกวัน ประจำช่วยงานเขาทุกวันไปตลอด
ประจำแล้วก็ไปตลอดใช่ ไปด้วยตลอด
สายบุญด้วยนะคะ
สายบุญด้วย
ชอบจริงๆ สายบุญน่ะ
เนาะ แม่น
ชอบ
ไม่ ไม่ได้หวังอะไร
ไม่
ขอให้ได้ไป
ขอให้ได้ไป
<laughs> ได้ความสุขทางใจพ่อ
ความสุขทางใจพอ่
แม นโอเค เออโอเคอนุโมสาธุนำ
อนุโมสาธ
ป้าแมวุครับป้าละเมอครับ
กลับแล้วนะคะสวัสดีจ้า
โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับป้าแมวครับอ่า
จ้า
อันนี้ก็รู้จักกันมาหลายสิบปีแล้วครับ ญาติญาติพี่น้องกันนะเมื่อ
พรุ่งนี้เจอกัน
โอเคมื้อเจอเดี๋ยวครับป้าแมวครับ
จ้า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 
ครับสวัสดีครับเชิญอันนี้คือบรรยากาศยามเย็นนะครับดูนะครับพูดเมืองภูเขาเพื่อครับอันนั้นก็ทั้งภูนะครับภูผาพางต่อกับภูเหล็กไฟนะครับ ข้างนี้ครับอ่าตลาดครับยามเย็นมืดแล้วครับ ตอนนี้เริ่มมืดแล้ว อ่า เริ่มมีไฟส่องสว่างแล้วครับ โอเคครับนี่คือบรรยากาศหน้าบ้านลุงพลครับ อืม ครับ มาเบิ่งตอนเย็น พี่จิมมี่แล้วก็โอเคครับเพิ่นก็ นั่งไปเรื่อยๆเพิ่นก็ โอเคน่าจะอีกวันสองวันนะ บ่าวยังไม่ได้เลยครับ โอเคครับนี่มาเด้อผมหาเบิ่งให้ดู มุมตอนเย็นนะครับบรรยากาศยามเย็นครับบรรยากาศ ยามเย็นนะครับ กล้องผมโอเคอยู่ครับสว่าง ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้นะครับ <coughs> อืม ขอโทษหลายๆเด้อถ้าผมตอบบ่ทันในคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ครับผมขอโทษ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ ครับ วิวข้างหลังครับอยู่ ที่ แม่ตะเคียนโสระพีนะครับ อ่าข้างหลังก็เป็น นะ ภูใกล้ๆที่สูงๆนี่ก็เป็นภู เอ <laughs> เริ่มภูหลวงครับ ตะปูนตัวหลังเพื่อกับโอเคที่เห็นนี่ก็เป็นภูไผ่เฮียครับ ฝั่งขวามือเป็นภู อันนี้ผาแอกครับ นี่ครับ ที่เมื่อคืนนี่ครับที่อัน ไอ้ ทางอัน ขอนแก่น เอฟ ซี ทางขอนแก่นเพิ่นมอบมาให้เมื่อคืนนี่มืดอีหลีผมก็ถ่ายแบบบ่เห็นเลยครับโอเคมอบให้โดย ร้านณัฐพลแกะสลักครับตำบลชุมแพอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับที่ให้มาเมื่อคืนนี้อืม โอเคครับ แล้วก็ถางกระถางธูปนี้ก็ เพิ่นส่งมาให้จากทางไหนนะครับ เอฟ ซี เพิ่นบอกอยู่อัน เพลงอย่างเพิ่นส่งมาให้ผมก็ไม่ยกให้แล้วก็ เอาทรายมาใส่ให้แล้วก็พอดี แม่บ้านโทรมาบอกว่าให้ เออว่าไปเอาของให้แน่ผมก็เลยเข้าเมืองเข้าเมืองกลับมาก็โอเคมาถ่ายให้ครับมาเบิ่งบรรยากาศครับ บรรยากาศที่ นี่ครับ ที่อันเก็บ ของอัน ตะเคียนครับ แม่ตะเคียนแล้วก็มีพญานาคครับ เออซื้ออย่างผมก็ลืมเลยแล้วครับพญานาคที่อันหลวงพ่อ อาจารย์พลอยู่วัด ด่านพระอินทร์เพิ่นให้มาครับ <coughs> ครับอันนี้บรรยากาศตอนเย็นก็ครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ตอนเช้าจะบรรยากาศ อากาศเย็นมากเลยครับตอนเช้า คืนนี้คือเหลืออากาศเย็นอยู่ครับแบบ ถ้าถ้าใครมาเที่ยวหน้าหนาวนี่โอเคเลยครับบรรยากาศแบบ เย็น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 มากครับถ้าวันไหนแบบเย็นจัดๆเนี่ยโอ้ยห่มผ้าก็ยังเย็นอยู่ครับห่มผ้ายังเอาไม่อยู่เลยครับ ครับ เสียดายแอด บ่มีบ้านแบบเอาไว้รองรับอัน เอฟ ซี เนาะครับผมบ่มีเงินสร้างเดี๋ยวเอาไว้ ให้ผม มีต่างผมจะสร้างไว้ให้เลยครับ
ก็ได้เอามาไว้ด้านนี้แล้ว
เสียดาย
จะไม่บังวิวนะครับ
ครับวิวก็งามงามครับ วิวสวยมากเลยครับ
สวยงามมากเลยครับเดี๋ยวหามุมตั้งกล้องแป๊บนึง
ครับ นี่ก็คือบรรยากาศยามเย็นครับมืดแล้วครับตอนนี้มืดแล้ว อ่า พอดี มืดแล้วครับบรรยากาศหน้าบ้านลุงพลเด้อครับ อ่า เห็นแต่ไฟรถแล้ว มืดมากๆเลย ขอบคุณหลายๆเด้อครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจ เป็นกำลังใจคนบ้านกกอกครับ มีหลายช่องอยู่แต่มีแต่ผม <laughs> คือสิมีแต่ผมนะครับแบบลุยอยู่นี่ครับ ทิมร้านค้าเลยครับผมร้านผมผมทิมเลย มาแบบ ถ้ามันมีงานเนี่ยก็ซอยเพิ่นเฮ็ดไปครับ <laughs> เนี่ยซอยกันเบิ่งกันไปครับแน่นครับ อืม โอ้ไอจะมี ไอจะมีเราก็นั่ง เออ ไม่ได้ไอจะมีเราต้องเฝ้าอยู่นี่นะครับแหม เราต้องอยู่นี่นั่นไอจะมีไปหาแนวกินแล้วรู้สึกว่าเราหิวเราหิวมื้อนี้มื้อนี้จักเราได้กินข้าวหรือบ่เด้ครับเด้
กินไปเลย
เฮ้กินข้าวยังไง
ยังไม่ได้กินเลย
ป้า
ไล่ได้หรอบ่
ย่างเหรอครับ จะเป็นไรได้
คือว่า
<laughs> ผมผมก็ว่าไป <laughs> ตอนนี้อ่าเบิ่งเด้อ ไอจะมีมันไปหาซื้อกับข้าวกินแล้วครับมื้อนี้ มื้อก่อนลาบก้อยก็ได้หมดเลย โบกเอาควักเอาเด้อ กับข้าวครับ มี กับข้าวรถโพงน้ำครับ อ่าอันนี้ก็คือมาแต่บ้านจันเพ็ญครับ อ่าโบกเอาควับเอาควับเอา
กับข้าวกับข้าว
หาไปจอดล่ะ อ๋อไปจอดเพื่อ ไลฟ์สดเลยครับ อันนี้ก็คือเจย่าครับ เจยาบ้านจันเพ็ญครับเพิ่นขายกับข้าว
กับข้าว
เอาครับ นี่
มีลาบวัวสุก
นาน
ลาบวัวสุก
ส้ม
ไหนเสียงคนนี้บอก
ไม่ข้างใน
เสียง หลานไส้
เจ้าบาท
สุกสามสิบ
นี่กับข้าวด้วยครับเด้อ
แกงเผ็ด
มีหลายอันหลายอย่างสู้อันสู้แนว
อันไหน
มีกุ้งพร้อมครับนี่ครับ
อันไหนอันนี้สุกไหมนี่
แกงตองเต้งเลย
อันแบบ เป็นเนื้อสุกมีไหม
อันนี้แกงอะไรครับนี่
อันนี้แกงแกงเผ็ดจ้าแกงเผ็ดแล้วก็ต้มยำ
อันนี้สุกไหมนี่
ยำรวม
ครับ
ยำจ้า
ทีนี้เอามาแล้วนี่ไง
ขายดีเนาะถ้าแกเนาะวันนี้
เฮ้ย
ไม่ได้ขายเยอะนะครับ
ใส่
งาน ให้กระทุกแต่หมดนี้ บ่ค่อยได้ขายบ่ค่อยได้เปิดร้านเลยครับ <laughs> วันนี้ก็ไปฮอดบ้านกกตูมเนาะ
ครับ
ครับ
ฮอดบ้านกกตูมแล้วก็กลับมา
กลับมาเคยได้เกี่ยวข้าวยัง
ยัง
ยังบ่สุกยังครับ
ยังบ่สุก
บ่เกี่ยวข้าวก็ได้ได้หยุดเนี่ยแล้วเนาะ
หยุดว่างอาทิตย์นึง
ว่างอาทิตย์หนึ่งแล้วก็กลับมาขายใหม่ไม่ได้ในช่วงนี้ต้องมาเกือบคู่มือเลยเนาะเพราะว่าเกี่ยวข้าวแห่งขายดีแม่นบ่ สำหรับไปต่อก้นมานี่แม่นบ่เพิ่งเอาไปสารวินเลยเนาะโอ้ครับสุดยอดโอเคครับขอบคุณครับครับผม ครับขายดีมากเลยครับ
อันแกงเผ็ดต้มยำอย่างนี้
โอเค โอเคนะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับครับสวัสดีครับ